เจริญวิทย์นี่แหละบอกตรงๆถึงไม่อยากมีรถนะครับว่า นะครับถ้ามีรถนะครับเดี๋ยวนะครับก็ต้องไปเที่ยวบ้านจำเลยอีกนะครับ นะครับคุณนำภัยธัญรัตน์เบียร์โสดคุณกัลยาคุณกัลยานะครับหยุดโอนหยุดบาปค้านะครับธัญรัตน์เบียร์โสดนะครับแดงใบเล่ นะครับนะเวรกรรมมันเหมือนนะครับวงกลมนะครับมันหมุนเวียนนะครับมาชนกันนะและครับ และลูกนะครับนั่นแหละนะครับเดี๋ยวลูกมันทรพีกับแม่มันนะครับ ลูกมันก็จะติดบาปติดเวรติดกรรมแล้วลูกของลูกมันก็มันญาติของมันในตระกูลของมันนี่นะครับก็จะเป็นนะครับทรพีพ่อแม่นะครับไปเนืองๆนะก็ยันคบไปทั้งชาติ นะครับในตระกูลนี้นะครับมันก็จะทรพีลูกทรพีแม่นะครับก็เหมือนนะครับเห็นไหมล่ะ นะครับทุกวันเนี่ยทำไมลูกนะครับด่าพ่อด่าแม่ทำไมลูกทุบตีพ่อแม่เห็นไหมเพราะเมื่อก่อนในออกข่าวทุกวันเนี่ยไม่เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าพ่อแม่ของลูกที่โดนทุบตีเนี่ยนะครับ นะครับไปทุบตีพ่อแม่ของตัวเองหรือเปล่านะครับเห็นไหมมันจึงทำมาถึงตอนนี้นะครับเห็นไหมมันเป็นทรพีนะครับวงกลมนะครับมันเป็นลูกทรพีมันเป็นบาปนะครับมันเป็นกงจักรนะครับเห็นไหมนะครับลูกไปตีพ่อตีแม่อย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเรามานึกอีกทางมันอาจจะพ่อแม่มันเคยไปทำให้พ่อแม่มันเจ็บช้ำน้ำใจหรือเปล่า เห็นไหมล่ะนั่นก็เห็นไหมว่าแจ้งจับลูกอย่างนั้นอย่างนี้ลูกนะไม่รู้จักบุญคุณนะครับขอแต่เงินแม่นะครับเห็นไหมแล้วตอนตัวเองเป็นสาวเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยเคยไปกระทำกับพ่อกับแม่หรือเปล่านะครับตอนนั้นนะครับมันไม่มีนะครับทีวีไม่มีข่าวไม่มีวิดีโอถ่ายไว้นะครับ นะครับบางครั้งบางทีนะครับชาวบ้านเขารู้แล้วก็อาจจะไม่พูดต่อก็เลยไม่เป็นข่าวเป็นข่าวเห็นไหมคุณอาจจะทำกับพ่อแม่ไว้บ้านนอกนะครับพอโตมาคุณมาทำเมืองใน มาทำงานในกรุงนะครับก็ซื้อบ้านในกรุงอ่ะเห็นไหมล่ะ นะครับก็ซื้อบ้านในกรุงสิ่งที่กระทำกับพ่อกับแม่ไว้เมื่อมีใครเห็นเขาลืมไปหมดแล้วนะครับมาครั้งนี้นะครับลูกของคุณก็ทำกับพ่อกับก็ทำกับคุณเหมือนที่คุณเคยทำกับพ่อกับแม่มันเป็นกงกรรมกงเกวียนนะครับ นะครับแตกแยกพี่ชายคนที่กินเนื้อลิงยังตายนะครับทนมานานนะครับเรื่องจริงๆนะครับคุณจุติการ นะครับแต่ครอบครัวดิฉันนะครับพ่อไปยิงลิงนะครับ แม่ลูกอ่อนนะครับตายนะครับแรงกรรมยังตามมานะครับว่านะครับ30 กว่าปีแล้วครอบครัวแตกแยกนะครับนะพี่ชายคนที่กินเนื้อลิงก็ยังตายทนทรมานเลยคันกับเรื่องจริงๆนะครับเนี่ยโอ้นะครับนะนี่แหละครับนะคุณครูจิการคุณครูชุติการนะครับคุณชุติการนะครับเขาก็เล่านะครับมาเล่าในประวัตินะครับนะครับไปยิงลิงนะครับที่มีลูกน้อย นะครับนั่นแหละนะครับมันก็จะเกิดการแตกแยกกัน นะครับลูกลิงก็ไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วนี่นะครับก็อยู่แยกย้ายกันอยู่ นะแต่ครอบครัวดิฉันนะครับ ตายทรมานจริงๆนะครับมีเด็กหลายต่อหลายคนนะที่ด้อยโอกาสนะครับพ่อแม่ไปทางนะครับแยกย้ายกันแต่เด็กเหล่านั้นนะเป็นเด็กดีรู้จักกตัญญูรู้คุณกับคนที่เลี้ยงดูอุ้มชูมานะครับแต่จำเลยนะครับมันสั่งสอนลูกไม่ดีนะครับปรนเปรอให้ลูกเสียคนนะครับนั่นแหละนะครับ นะครับไม่มันกะจะรอด นะครับมันกะจะเอารอดนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนนี้มันเอาลูกมันนะครับมันมาขายกินนะครับเอาลูกมันมาขายกิน นะครับเอาลูกมันมาสร้างความสงสาร นะครับสร้างความสงสารนะครับแต่มันกฎหมายมันไม่สงสารหรอกนะครับแต่มันได้กับ FC นะครับมันได้กับ FC นะครับ FC สงสาร FC ให้เงินมา FC สงสารลูกมัน นะครับนั่นแหละนะครับผลพลอยได้ของเงินที่มันได้ทุกวันนี้นะครับลูกมันก็มีส่วนหนึ่งแหละนะครับนะทั้งที่ว่าลูกมันเล่นเกมทั้งวันทั้งวันนี่นะครับไม่รู้จักบุญจากคุณนะครับไปตะคอกใส่จิมมี่เนี่ยเห็นไหมล่ะ นะครับ ลุงจิมมี่บอกก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้เสือกเห็นไหมล่ะอันนี้เห็นไหมล่ะมันก็เริ่มแล้วไงนี่นะครับเริ่มแล้วนะครับมีคนใส่ซองมาทำบุญกับจำเลยนะแกะคอได้น้อยก็เดินหนีอย่างเร็วเลยนะครับลงว่า นั่นแหละนะครับเห็นไหมมันต้องให้เป็นล้านเป็นหมื่นเป็นล้านนะครับปากมันก็พูดไปอย่างนั้นนะครับ10 บาท20 บาท100 200นะครับใจมันอยากจะได้เป็นล้านนนนะครับนะ500มันยังเดินหนีเลยนะครับนะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ลุงมงคลด้วยนะครับนะ